ตอนที่ 27 อัจฉริยะที่มีเพียงหนึ่ง หัวข้อของคัมภีร์นี้ปรมาจารย์อี้เขียนด้วยตัวเองทั้งสิ้น การรับเป็นศิษย์ของปรมาจารย์เข้มงวดนัก หัวข้อนี้แม้แต่คนเฒ่าคนแก่ที่ลำบากตรากตรำศึกษาความรู้อัครเซียน มาเป็น10 ปียังต้องคิดสักนิดถึงจะสามารถตอบได้ หลินจือเหยียนมองเย่เหวยที่มึนงงอยู่ขมวดคิ้วงามๆมีความกังวล
หรือเย่เหวยจะทำไม่ได้นะ ถึงหัวข้อเหล่านี้จะยากมากจริงๆ แต่เย่เหวยจะทำได้สักกี่ข้อ หรือเลือกทำข้อที่ง่ายๆกันนะ
หลินจือเหยียนมองตรงไปที่เย่เหวย มือเรียวของนางกำแน่น ดวงตาที่เปล่งประกายเต็มไปด้วยความหวัง ในใจของปรมาจารย์อี้คิดว่าเย่เหวยยังเด็กเกินไปการหยั่งรู้ทางวิญญาณเฉียบคมขึ้นได้อีก แต่ด้านความรู้ทางอัครเซียนไม่เพียงพอ ก็ไม่เป็นไรการทดสอบครั้งนี้จะทำให้เย่เหวยยับยั้งความทะนงตัวลง จากนั้นค่อยๆเรียนรู้ความรู้อัครเซียน อยากเป็นปรมาจารย์อัครเซียน การหยั่งรู้ทางวิญญาณ ความรู้อัครเซียน ระดับความสอดคล้องกับอัครเซียน ทั้งสามอย่างนี้จะขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ดังนั้นอยากจะเป็นปรมาจารย์อัครเซียนจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ปรมาจารย์พูดอย่างใจเย็น หลายปีมานี้เขาทดสอบคนอายุน้อยมาไม่หมื่นกว่าก็พันกว่าครั้ง ทุกคนต่างมีสติปัญญาที่เหมือนเป็นของขวัญจากเทพเซียน ความรู้เกินมนุษย์แต่คนที่ได้เป็นปรมาจารย์อัครเซียนกลับมีน้อยมากจนนับได้และยังไม่โดดเด่นนัก เย่เหวยสงบใจลง ก่อนที่เขาจะทำเขาได้เตรียมใจไว้แล้ว มีบางข้อที่ทำไม่ได้ถือว่าไม่แปลก ในเมื่อเขาเพิ่งจะอายุ 13 ปี แต่พอเย่เหวยอ่านหัวข้อเหล่านี้ในหัวของเขาก็มีคำตอบผุดขึ้นมา ความรู้อัครเซียนที่ลึกลับซับซ้อนเหล่านี้เหมือนประทับอยู่ในจิตวิญญาณของเย่เหวย ในดวงตามีเส้นสีทองประกายเขาจึงหยิบปากกาขึ้นมาหลังจากที่ค่อยๆหายมึนงง เย่เหวยขยับปากกาเขียนเร็วไว จะไม่พูดก็ไม่ได้ว่าหัวข้อเหล่านี้เปิดความคิดเย่เหวย ทำให้การรับรู้ความรู้อัครเซียนไม่ได้จำกัดที่คำว่ารู้แต่กลายเป็นเข้าใจ
ไม่รู้ว่าการประลองระหว่างตระกูลตู้กับตระกูลเย่จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ท่านพี่เย่ฉงคงไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ในใจของเย่เหวยยังคงมีภาพของการประลองกับตระกูลตู้
พี่ชายพี่สาวรอข้าก่อน ข้าจะรีบกลับไปให้ไว
เย่เหวยจับปากกาในมือแน่นเขียนลงไปในคัมภีร์ ซัวซัวซัว ในหัวเย่เหวยขบคิด ในมือก็เขียนคำตอบออกมาในความเร็วที่น่าสะพรึง เมื่อเห็นเช่นนี้ปรมาจารย์อี้อดไม่ได้ที่จะส่ายหัว สายตามองเย่เหวยเต็มไปด้วยความผิดหวัง ในสายตาเขาดูเหมือนเย่เหวยจะไม่เข้าใจหัวข้อเหล่านี้ถึงเริ่มเขียนมั่วๆ นอกจากเขียนมั่วๆคงไม่มีใครตอบคำถามได้ไวเพียงนี้ ปรมาจารย์เทพเซียนธรรมดาที่มาลองทดสอบต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วยาม แต่ความเร็วในการตอบของเย่เหวยคาดว่าใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งถ้วยชาก็ตอบได้แล้ว หรือเย่เหวยจะคุ้นเคยความรู้อัครเซียนมากกว่าปรมาจารย์อัครเซียนเชียวหรือ ไม่รู้คือไม่รู้ยังดีกว่าการเขียนมั่วๆ ปรมาจารย์อี้ปิดตาในหัวแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของอัครเซียน ค่อยๆสร้างวิชาเทพเซียนระดับลึกลับขั้นกลางที่ยังไม่สมบูรณ์นั้น ไม่ได้มองว่าเย่เหวยเขียนอะไรลงไป เห็นท่าทีของปรมาจารย์อี้ หลินจือเหยียนฝืนยิ้มที่มุมปากแล้ว ถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ ดูเหมือนปรมาจารย์อี้ไม่ค่อยถูกใจเย่เหวยนัก หลินจือเหยียนเดินไปข้างๆเย่เหวย ก้มหัวไปมองเย่เหวยเขียนอะไรก็ไม่รู้ หลินจือเหยียนล้วนไม่เข้าใจ
ปรมาจารย์อี้โปรดรับไว้
เวลาเพียงชั่วครู่เย่เหวยเพิ่งจะวางปากกาค่อยๆผ่อนลมหายใจ หยิบคัมภีร์หนาๆนั้นเดินไปข้างหน้าปรมาจารย์อี้ ส่งคัมภีร์อย่างนอบน้อมให้ปรมาจารย์อี้
อืม
ปรมาจารย์อี้ตอบมาคำหนึ่ง ยังคงอยู่ในห้วงความคิดในโลกของอัครเซียน จึงลืมตัวตนไปชั่วขณะไม่ได้คิดว่าเย่เหวยจะเสร็จไวขนาดนี้ เย่เหวยไม่เข้าใจดังนั้นเขาจึงจ้องปรมาจารย์อี้อย่างหดหู่ก่อนจะหันไปมองที่หลินจือเหยียน ทำไมปรมาจารย์อี้ถึงไม่ดูคัมภีร์ที่ใช้ทดสอบของตนล่ะ หลินจือเหยียนฝืนยิ้มยังไม่ออกแต่ก็ยังเรียกเสียงดัง
ปรมาจารย์อี
จือเหยียนย่าโถทำไมเหรอ
คล้ายกับว่าเพิ่งจะตื่นนอนมองไปที่หลินจือเหยียน
เย่เหวยทำเสร็จหมดแล้ว
หลินจือเหยียนได้แค่พูดออกมา
ไว้ถึงเพียงนี้
ปรมาจารย์อี้งุนงง เขารับม้วนคัมภีร์จากในมือเย่เหวยแล้วพูดสอนสั่ง
หากเจอข้อที่ทำไม่ได้ก็จดจำเอาไว้ ค่อยมาอ่านทบทวนความรู้เพื่อให้คลี่คลาย ความรู้อัครเซียนแตกแขนงได้กว้างขวางไม่ได้ร่ำเรียนมาหลายปีก็ไม่มีทางที่จะเชี่ยวชาญได้ เจ้าอายุยังน้อยในอนาคตยังมีเวลา
ปรมาจารย์อี้เริ่มเปิดอ่านม้วนคัมภีร์ ในช่วงขณะที่สายตามองไปที่คัมภีร์คำพูดของเขาก็หยุดในทันที เบิกตาโพลงมือที่ถือคัมภีร์อยู่สั่นเล็กน้อย
ข้อแรกคำตอบถูกต้อง ข้อ 2 คำตอบถูกต้อง ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ล้วนถูกต้อง
สายตาที่เปลี่ยนไป ดวงตาของปรมาจารย์มีประกายแสงเหมือนในตาเทพ ใบหน้าเสียให้เห็นถึงความประหลาดใจที่ปิดไม่มิด
นี่มันเป็นไปได้ยังไง
พรึบพรึบความเร็วที่ปรมาจารย์เปิดอ่านคัมภีร์นั้นเร็วมากจนจบ จึงประหลาดใจอย่างยิ่งเขาพบว่าคำตอบของเย่เหวยไม่มีข้อไหนผิดเลย อีกทั้งยังถูกต้องครบถ้วนเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ ปรมาจารย์อี้ไม่กล้าเชื่อสายตาตนเอง ทั้งยังเปิดไปมาดูอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจถึง3 รอบ จากนั้นค่อยๆวางม้วนคัมภีร์ลงใช้สายตาที่ซับซ้อนมองไปที่เย่เหวย ปรมาจารย์อัครเซียนยังต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วยามในการตอบหัวข้อเหล่านี้ แถมยังอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย แต่เย่เหวยที่อายุเพียง 13 ปีแถมใช้เวลาเพียงหนึ่งถ้วยชาในการหาคำตอบ นี่มันน่าประหลาดใจจนทำให้โลกตะลึง
ปรมาจารย์อี้ท่านเป็นอะไรไป
หลินจือเหยียนเห็นอารมณ์ของปรมาจารย์อื้อที่แปลกไปจึงถามอย่างสงสัย เย่เหวยก็จ้องมองไปที่ปรมาจารย์อี้เขาเชื่อมั่นในตนเองมาก ในเมื่อหัวข้อที่เขาอ่านมาทั้งหมดไม่ได้ยากอะไรเลย เมื่อเห็นอารมณ์ของปรมาจารย์อี้ในใจเย่เหวยกังวลขึ้นมา เพื่อที่จะได้การรับรองจากปรมาจารย์อี้เขาจึงไม่สนใจอะไรแล้วมาพร้อมกับหลินจือเหยียน ในช่วงเวลาสำคัญที่ตระกูลเย่ต้องประลองกับตระกูลตู้ หากสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้การรับรองจากปรมาจารย์อี้ เย่เหวยต้องรู้สึกผิดต่อตระกูลเย่และต่อท่านพี่เย่ฉง
หากเป็นปรมาจารย์อัครเซียนคนหนึ่งใช้เวลาสั้นๆแบบนี้ ในการหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ก็ถือว่าเก่งไม่ธรรมดาแล้ว แต่เย่เหวยเป็นเพียงเด็กอายุ 13 ปีเท่านั้น เด็กอายุ 13 ปีเรื่องจริงหรือนี่
สายตาประหลาดใจของปรมาจารย์อี้จ้องไปที่เย่เหวย เด็กหนุ่มอายุเพียง 13 ปีใช้เวลาสั้นๆเท่าชาหนึ่งถ้วยในการทำแบบทดสอบของปรมาจารย์อัครเซียน เด็กหนุ่มอายุเพียง 13 ปีจะสามารถทำได้งั้นหรือ
การหยั่งรู้ทางวิญญาณเฉียบแหลมเกินคนธรรมดาเข้าใจความรู้อัครเซียนอย่างทะลุปรุโปร่ง หากความสอดคล้องกับอัครเซียนไม่อ่อนด้อย นี่ต้องเป็นเพชรล้ำค่าหนึ่งเดียวที่ยังไม่เจียระไน หากได้รับการเจียระไนดีๆจะกลายเป็นอัญมณีที่ยุทธภพต้องสั่นสะเทือน อัจฉริยะที่ไม่สามารถวัดได้ เจ้าเด็กเย่เหวยต้องเป็นปรมาจารย์อัครเซียนโดยกำเนิด การหยั่งรู้ทางวิญญาณที่เหนือคนอื่นข้ายังพอจะเข้าใจได้ แต่เจ้าเด็กที่อายุเพียง 13 ปีกลับเชี่ยวชาญความรู้อัครเซียนถึงเพียงนี้ นอกจากเรียกว่าอัจฉริยะ ข้าก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาบรรยายเขาได้
ปรมาจารย์อี้ค่อยๆสูดลมหายใจ สายตาเปล่งประกายจ้องเย่เหวยเหมือนค้นพบอัญมณีที่มีเพียงหนึ่งเดียว ตอนที่ 28 วิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดง หลินจือเหยียนไม่เคยได้ยินปรมาจารย์อัครเซียนประเมินใครได้สูงขนาดนี้มาก่อน หลังจากที่หายมึนใบหน้าของนางก็มีรอยยิ้มที่ปลื้มปริ่ม รีบเดินเข้าไปข้างๆปรมาจารย์อี้
ปรมาจารย์อี้คำตอบของเย่เหวยเป็นอย่างไรบ้าง
ใบหน้าที่สวยใสของหลินจือเหยียนถูกวาดไปด้วยความสุข ตาคู่สวยที่จ้องมองแล้วถามอย่างสงสัย
คำตอบของเขาพูดได้ว่าสมบูรณ์แบบ คิดคิดแล้วข้าได้ดูถูกเย่เหวยไป อายุเพียง 13 ปีแต่กลับเชี่ยวชาญความรู้อัครเซียนถึงเพียงนี้
ปรมาจารย์อี้อดที่จะพูดอย่างยินดีไม่ได้ ตอนที่เขาอายุเพียง 13 ปีความรู้อัครเซียนของเขาเพิ่งจะอยู่ในขั้นเริ่มต้นเท่านั้น ม้วนคัมภีร์นี้เป็นการทดสอบที่ปรมาจารย์อัครเซียนใช้สอบเพื่อรับเป็นศิษย์ ปกติอายุอยู่ที่ 23 ปีแต่ตอบถูกได้ 60 ใน 100 ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ตอบถูกได้ 70% เทียบเท่าอัจฉริยะในอัจฉริยะ ปีที่แล้วในเมืองชิงเหยี่ยวมีทั้งหมด 38 คนที่มาทดสอบ แต่คนที่สอบได้เกิน 60% มีเพียง 4 คน คนที่สอบได้เกิน 70% นั้น ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว แต่ทั้ง 4 คนที่ทำข้อสอบได้ถึง 60% กลับผ่านการทดสอบการหยั่งรู้ทางวิญญาณ และความสอดคล้องกับอัครเซียน จึงไม่มีใครได้เป็นปรมาจารย์อัครเซียนผู้สูงศักดิ์ เย่เหวยไม่เพียงตอบได้ถูกทั้งหมดแต่ยังตอบคำถามได้ไวมาก
เย่เหวย ต่อไปข้าจะทดสอบความสอดคล้องกับอัครเซียนของเจ้า การหยั่งรู้ทางวิญญาณและความรู้อัครเซียนระดับของเจ้า หากความสอดคล้องกับอัครเซียนไม่น้อยจนเกินไป ในอนาคตจะสามารถเป็นปรมาจารย์อัครเซียนได้แน่
ปรมาจารย์หัวเราะเบาๆเขาไม่รีรออยากจะรีบทดสอบความสอดคล้องกับอัครเซียนของเย่เหวยไวๆในเมื่ออยากกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนการหยั่งรู้ทางวิญญาณ ความรู้อัครเซียน ระดับความสอดคล้องกับอัครเซียน ทั้งสามอย่างนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
อืม
เย่เหวยพยักหน้าในใจนึกถึงเรื่องราวของตระกูลเย่เขาก็อยากจะรู้ผลการทดสอบไวๆเมื่อเห็นใบหน้าของปรมาจารย์อี้ที่ชื่นชมในใจของเย่เหวยเหมือนมีก้อนหินตกลงสู่พื้นดิน
เย่เหวยเจ้าทำได้แน่
หลินจือเหยียนกำหมัดขึ้นมาให้กำลังใจเย่เหวย การหยั่งรู้ทางวิญญาณที่โดดเด่น ความรู้อัครเซียนที่เหลือล้ำ ขอแค่เย่เหวยมีความสอดคล้องกับอัครเซียนไม่น้อยจนเกินไป จะต้องเป็นปรมาจารย์อัครเซียนได้แน่นอน
อือ
เย่เหวยพยักหน้ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ในตาของเขามีแสงแห่งความเชื่อมั่นตนเองที่แน่วแน่
ข้ารู้ว่าพรสวรรค์การรับรู้ทะเลของเจ้าต่ำสุดแต่แค่เรื่องเล็กๆเจ้าไม่ต้องเก็บไปใส่ใจ เมื่อพูดถึงปรมาจารย์อัครเซียนแล้วถึงพรสวรรค์การรับรู้ทะเลจะน้อยลงอีกก็ไม่ใช่ปัญหา
ในตอนนี้ราวกับว่าเย่เหวยกับหลินจือเหยียนยืนอยู่บนทะเลของอัครเซียนที่กว้างใหญ่เกิดเป็นคลื่นเหมือนอยู่ในเรือเล็ก พลังที่น่าตกใจแข็งแกร่งกว่าตระกูลตู้ระดับอี้หยวนเจ็ดดาราคนนั้นมาก นี่คือพลังที่แท้จริงของปรมาจารย์อี้งั้นหรือน่ากลัวมาก ในตอนนั้นที่ด้านบนของห้องเห็นเพียงดอกบัวสีทองที่เบ่งบาน และแล้วระเหยหายไปเป็นอย่างนี้ซ้ำๆช่างลึกลับเหลือเกิน พื้นดินสลัวๆมีเรือนสูงใหญ่อลังการตั้งตระหง่านอยู่หนึ่งหลัง ระฆังใหญ่ส่งเสียงมีมนต์ขลังหาได้เปรียบ
นี่คือสำนักเซียนที่เขาเล่าลือกันอย่างนั้นหรือ ได้ยินมาว่าปรมาจารย์อัครเซียนที่เก่งมากๆ จะมีพลังในการสร้างโครงร่างของสำนักเซียน
นี่คือวิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดง ที่สืบทอดกันมาในสำนักเซียนเป็นวิชาเทพเซียนเฉพาะที่ใช้ทดสอบความสอดคล้องกับอัครเซียน วิชาเทพเซียนบทนี้ไม่มีระดับมีเพียงการทดสอบความสอดคล้องกับอัครเซียนที่โปร่งใส ในการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนจะใช้พลังเงี่ยนขับเคลื่อน ภายในโลกของอัครเซียนนี้ทำให้เป็นปทุมทองเพลิงแดง3ดอกถือว่าผ่าน ปทุมทองเพลิงแดง4ดอกเรียกได้ว่าดีเลิศ ปทุมทองเพลิงแดง5ดอกขึ้นไปนั้นไม่ค่อยพบเจอ
ปรมาจารย์อี้มองเย่เหวย ใช้ความคิดเป็นปากกา ใช้กำลังภายในเป็นหมึกวาดภาพอัครเซียนออกมา ตอนนั้นปรมาจารย์อี้วาดอัครเซียน81วิถี อัครเซียนทั้ง81วิถีเป็นประกายสีทองอ่อนๆค้างอยู่ในอากาศ กำลังภายในที่อยู่ในอัครเซียนเคลื่อนไหวสลัวๆรวมตัวกันกลายเป็นดอกบัวสีทองที่งดงามสีดอก ทั้งดอกเป็นเปลวไฟพลังของกำลังภายในรุนแรงมาก ปรมาจารย์อี้ร่ายวิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดง สร้างปทุมทองเพลิงแดงได้สี่ดอกความสอดคล้องกับอัครเซียนของเขาถือว่าดีเลิศ ความสอดคล้องกับอัครเซียนไม่ยกระดับสูงขึ้นตามพลังที่แท้จริง ความสอดคล้องกับอัครเซียนไม่ว่าจะเป็นใครจะแน่นอนตายตัว พรสวรรค์ของปรมาจารย์อี้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
เย่เหวยตอนนี้เจ้ามาลองร่ายวิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดง
มือของปรมาจารย์อี้กดไหล่เย่เหวย ตอนนั้นเย่เหวยรู้สึกถึงกำลังภายในที่เอ่อล้นเข้ามาในร่างกายของตน ให้คนอื่นยืมกำลังภายในนี่คือทักษะที่มีแค่ปรมาจารย์เทพเซียนเท่านั้นถึงจะทำได้ เย่เหวยในตอนนี้ยังไปไม่ถึงระดับผู้ฝึกตนเจ็ดดารา ดังนั้นจึงไม่สามารถร่ายวิชาเทพเซียนได้ ทำได้แค่ยืมกำลังภายในของปรมาจารย์อื้อมาร่าย
ดีเลย มาลองกัน
เย่เหวยพยักหน้าอีกครั้ง ครั้งนี้เขาพยักหน้าแรงมากเห็นอารมณ์ที่ตั้งใจแน่วแน่ที่หน้าผาก ดวงตาสองข้างมองไปยังอัครเซียนทั้ง81วิถีที่ลอยค้างอยู่กลางอากาศ ฟู่ หน้าอกของเย่เหวยขึ้นและลงตามจังหวะหายใจ เขาหายใจเร็วดูเหมือนจะกังวล เขาจะไม่กังวลได้ยังไงในเมื่อการหยั่งรู้ทางวิญญาณกับความรู้อัครเซียนเขาล้วนทำออกมาได้ดีมาก กล่าวได้ว่าดีจนน่าทึ่งความสอดคล้องกับอัครเซียนเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขอแค่เขาทำออกมาได้ไม่เลวนักปรมาจารย์อี้ก็จะต้องรับเขาเป็นศิษย์แน่ๆ หากได้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ท่านจะต้องยื่นมือเข้าช่วยตระกูลเย่แน่ๆ ตระกูลเย่ก็ไม่ต้องเกรงกลัวตระกูลตู้อีกต่อไป เพศภัยของตระกูลเย่จะค่อยๆสงบไปเอง ในบรรดาบุตรหลานตระกูลเย่เย่เหวยมีพรสวรรค์ต่ำที่สุด เขาอยากจะพิสูจน์ตนเอง อยากจะบอกท่านปู่บอกท่านลุงที่ดูเหมือนจะเข้มงวดแต่ในใจกลับเป็นห่วงตน บอกบิดามารดาว่าข้าเย่เหวยสามารถผลักดันตระกูลสู่ท้องฟ้าได้ ความหวังนี้ฝังแน่นอยู่ในกระดูกและวิญญาณ แล้วในที่สุดตอนนี้ก็มีโอกาสแล้ว ขอเพียงได้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ตัวข้าก็จะไม่ด้อยไปกว่าใคร วิงวิงวิง เย่เหวยจ้องมองอย่างจดจ่อที่อัครเซียนทั้ง81ที่เป็นประกายทองอ่อนค้างอยู่กลางอากาศ ด้วยความมุ่งมั่นที่มีจนแน่ใจว่าตนเองสามารถเลียนแบบได้เย่เหวยจึงได้เริ่มลงมือ กำลังภายในที่ยืมจากปรมาจารย์อี้เย่เหวยนำมาวาดอัครเซียนแต่ละเส้นอย่างระวัง เย่เหวยเขียนช้ามากแต่เขียนอย่างตั้งใจ พลังเนียนที่ปั่นป่วนออกมาผ่านไปสักพักจึงจะเขียนอักขระเซียนทั้ง 81 วิธีเสร็จ อักขระเซียนทั้ง 81 วิธีที่เย่เหวยเขียน เกิดเป็นวิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดงในทันที เย่เหวย หลินจือเหยียน ปรมาจารย์อี้ต่างลุ้นจนแทบจะหยุดหายใจ
กี่ดอก
กี่ดอก
กี่ดอกกันนะ
วิชาเทพเซียนปทุมทองเพลิงแดงที่เย่เหวยไร่จะบานกี่ดอก ความสอดคล้องกับอักขระเซียนของเย่เหวยจะอยู่ในระดับไหน การทดสอบก่อนหน้านี้ทำได้อย่างเหลือเชื่อ ปรมาจารย์อี้กับหลินจือเหยียนจึงคาดหวังในตัวเย่เหวยสูงมาก ตุบตุบ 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 ใจของเย่เหวยเต้นแรงมาก สายตาจ้องอักขระทั้ง 81 วิธีนั้นอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะว่ากังวลมากเกินไปจนแทบจะได้ยินเสียงของเลือดที่ไหลเวียนของตน เย่เหวยรู้สึกเหมือนเวลาถูกหยุดไว้สองมือกำแน่น มองอักขระเซียนแต่ละวิธีที่ตนเองเขียนออกมา จบตอนที่ 28 โปรดติดตามตอนต่อไป